ค่ะมื้อนี้มาเบิ่งร้าน รังผึ้งเนาะค่ะเนาะขนมรังผึ้งเนาะพี่เขา ทำนี่ค่ะ มีไส้มะพร้าวด้วยจ้ะเด้อใส่มะพร้าวพี่น้อง ข้าวโพด ค่ะ อันนี้เป็นอะไร ไส้ลูกเกดก็มีฝอยทองจ้า มาสายวันนี้พี่เขาปิดเตาไปแล้ว นี่ค่ะ ชิ้นเท่าไหร่นะคะพี่
อันนี้สิบบาทใหญ่ยี่สิบ
อ่าชิ้นยี่สิบบาทเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
เล็กสิบบาท
ใครมาก็แวะได้นะคะ ที่ตลาดนี่ค่ะ รัตนากรใกล้ๆบ้านเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย มาสายพี่เขาปิดเตาไปแล้วค่ะ <laughs> พี่เขานั่งดูมวยสบายใจเลย <laughs> อันนี้บริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะร้านเขาเจ้าเนาะ ขนมรังผึ้งอร่อยนี่เลยค่ะ มาเด้อมากินขนมน้ำแม่ค่ะ ขนมรังผึ้งน่ากินมากมีแต่น่ากิน นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบตลาดนะคะ นี่แหละร้านพี่เขาตรงนี้ก็เป็นร้านผักเป็นอะไรไปนะ
มาเลยเช้าทำกองไว้อย่างเงี้ย
บรรยากาศ <laughs> มาสายไปส่งลูก ค่ะ มาเด้อพี่น้องค่ะ ก็อยู่ข้างร้านปลานะคะ ก็เลยมีเสียงดังหน่อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ อืม นี่แหละ
เราชื่อช่องอะไรอ่ะ
ใครอยากร้อนๆอ่ะ อะไรนะคะ
ชื่อช่องอะไร
อ๋อแม่โจ้ Channel
ฮะ
แม่โจ้ Channel
โอ้แม่โจ้ Channel
ใช่ ค่ะ มาค่ะ คลิปนี้กับพามากิน ขนมรังผึ้งเนาะค่ะเนาะ แซ่บเด้อค่ะเด้อตลาดรัตนากรเนาะค่ะเนาะ ตลาดเช้าๆเลยร้อนๆค่ะคลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะเด้อพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ